กระซิบบอกเรานำเสนอให้ท่านได้รับชมกับรถกระบะ 4 ประตูค่ะ คันนี้นะคะดูสีสันนะคะฉ่ำเงาเลยค่ะทุกท่านจัดทรงลงล้อหล่อมาก ดูดีทั้งคันนะคะ 4 ประตู Mitsubishi Triton เกียร์ออโต้ค่ะ รถกระบะปี 09 เครื่องดีเซลนะคะ เครื่องยนต์ 2.5 เทอร์โบค่ะ ดีเซลคอมมอนเรลนะคะ เกียร์ออโต้ด้วย คู่มืออยู่นะคะ รถขับดีสีสันมีริ้วรอยบ้างค่ะ แต่โดยรวมก็ยังสวยภายในสะอาด ล้อแม็กยางเต็ม ช่วงล่างดีขับดีค่ะ ล้ออะไหล่มีให้นะคะ สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ ราคาเงินสดค่ะ 169,000 บาท เงินสดอย่างเดียวนะคะ รถอยู่แถวมีนบุรีหนองจอก โซนนี้สนใจนัดดูรถกันได้เลยนะคะ นัดหมายล่วงหน้าค่ะ หรือต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไร ติดต่อทักคุยกันก่อนนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป แอดมินใส่เบอร์โทรผู้ขายไว้ให้นะคะ เพื่อจะได้สะดวกนะคะ และคุยเจรจากันโดยตรงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ